สวัสดีครับ วันนี้มาขอขมา Darwin Nunez กันนะครับ หลังจากเกมเมื่อคืนเนาะเรามาพูดหลังเกมกันหน่อยเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เกมค่อนข้างจะ อึดอัดทีเดียวว่าเราอาจจะไม่สามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ใช่ไหมครับ ผมลุ้นกันแบบหนักมากเนาะ จนถึงนาที 90 ครับฮีโร่ของเรา Darwin Nunez ก็ลงมาช่วย ยิง 1 ลูกไม่พอนะครับ ยิง 2 ลูกไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า คือแกยิงได้ก็ดีแล้วครับ เอาใจช่วยดูจาก reaction หลังเกมหรือว่า ตอนที่แกยิงประตูได้นะครับ เพื่อนๆต่างเอาใจช่วยมากๆครับ ทุกคนเข้า ในทีมเข้าไปหาแกและยินดีกับแกมากๆทีนี้หัวคลิปผมบอกว่าขอขมาก็ตามดูต่อไปนะครับ คือดีใจกับแกด้วยจริงๆว่าที่สามารถปลดล็อกได้ ผมว่าลูกแรกก็ไม่เท่าไหร่ เพราะเป็นการ tap in เนาะ นะครับ ก็ แต่ลูกที่2เนี่ยมันแสดงถึงความนิ่งที่มากขึ้น เพราะว่ามีการแตะ1จังหวะแล้วค่อยยิงเต็มข้อนั้น ลูกที่2ผมว่าค่อนข้างจะทำให้แบบ เรียกความมั่นใจของแกได้ดี แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องติดไปอย่างหนึ่งนะครับว่าแกเป็นเหมือนรถไฟเหาะครับ คือ ขึ้นขึ้นลงลงง่ายมากแล้วก็เร็วมากด้วยนะครับ ผมจำได้เลยฤดูกาลก่อนๆก็คือเริ่มยิง1-2เกมติดแล้วก็หายไป คือแกไม่ค่อยมาต่อเนื่องและสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า รอบนี้จะเป็นยังไง คือ รอบนี้มันต่างนิดนึงตรงที่ว่าจังหวะที่แกทำประตูได้มันดู เป็นจังหวะที่แบบ สามารถเรียกความมั่นใจได้จริงๆ ไม่ใช่แบบแตะเข้า ลูกปิ้นเข้ามาหาแล้วก็ยิงง่ายๆเข้าอะไรเงี้ยครับ มันคืออันนี้มันจังหวะลูกที่2คือมันแบบแตะแล้วก็ยิงทำประตูสวยๆ น่าจะเรียกความมั่นใจได้ ก็ต้องมาดูว่าแกขึ้นมาแล้วเนี่ยแกจะลงไปอีกไหม ถ้าลงไปแกจะลงไปยาวหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับ เพราะว่าจังหวะตอนนี้คือหลุยส์ ดิอาซเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า เริ่มไม่เหมาะเนาะเริ่มหมายถึงว่าพิษสงของแกหายไป คือมันไม่อันตรายเท่าตอนที่หลุยส์ ดิอาซอยู่ทางปีกซ้ายเนาะ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ โจต้า ดิอาซ และ Darwin Nunez นะครับ เพราะว่านูเยสก็ต้อง รักษาฟอร์ม แล้วก็หาความสม่ำเสมอให้ได้เนาะ ถึงจะขยับขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ เอามาใจมาช่วย เอาใจช่วยลุ้นกันนะครับ เพราะว่า 2 นัดแล้วนะครับ ที่เรามีสถิติยิงเข้ากรอบน้อยมากนะครับเนาะนั่นอย่างนัดที่แล้วเนี่ยครับครึ่งยิง 10 ลูกแรกนะครับ ที่มีโอกาสยิงเนี่ยนอกออกกรอบออกนอกกรอบหมดเลย ไม่เข้ากรอบสักกระลูกจนกว่าโจต้าจะลงมาเนาะถึงจะยิงเข้าเป็นลูกแรกนะครับ นัดนี้ก็ยิงไปตั้ง 37 ครั้งนะครับ แต่เข้ากรอบไปแค่ 8 ครั้งคือน้อยมากๆนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าเอาใจช่วยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเตะแนวรุกเราฟอร์มตกนะครับ มีเดวินมาช่วยยิงก็ดีหน่อย เพื่อนคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าให้อภัยนูนเยสหรือยังแกจะกลับมาหรือยังลองคอมเมนต์กันดูนะครับ